Breaking News ข่าวเด่นวันนี้ อย่างเป็นทางการดาวีคลาเซนกองกลางตัวเก่งของอาแจกย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อย ด้วยค่าตัว 23.6 ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปี อย่างเป็นทางการเอเวอร์ตันจัดการคว้าตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 23 ปีจากแมวดำซันเดอร์แลนด์มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปี โดยค่าตัวอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ อาเยน ร็อบเบน ปีกตัวเก่าของทีมบาเยิร์นมิวนิกประกาศอย่างเป็นทางการด้วยตัวของเขาเองแล้วว่าจะแขวนสตั๊ดปิดฉากเส้นทางค้าแข้งของตัวเองหลังจบฤดูกาลหน้า โรดริโก เฟอร์นันเดส เอเย่นของลูคัส เปเรส ยอมรับว่าหัวหอกอาร์เซนอลรายนี้ได้รับความสนใจจากเซบีย่าตามข่าวลือ โดยมีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียวเนื่องจากนักเตะต้องการย้ายเพื่อหาโอกาสลงสนามนั่นเอง ในขณะนี้สื่ออังกฤษได้ออกมารายงานว่าทางสโมสรอาร์เซนอลได้เตรียมข้อเสนอพ่วงกับชิรูเพื่อที่จะยื่นซื้อตัวของเอ็มบัปเป้หรืออาจจะเป็นลากาเซตคนใดคนหนึ่งที่เวนเก้กำลังต้องการมากๆในเวลานี้ เอเวอร์ตันยังเดินหน้าเสริมทัพไม่เลิกแม้ว่าจะได้ไปแล้ว2รายด้วยกัน โดยครั้งนี้พวกเขาหันไปให้ความสนใจซิลกุสันเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของสวอนซีที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆจากฤดูกาลที่แล้ว ยานนิค คาราสโกกำลังตกเป็นเป้าหมายของทีมอย่างอาร์เซนอลหลังจากที่สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนกลายมาเป็นกำลังสำคัญของตราหมีได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยคาดกันว่าน่าจะต้องการมาเพื่อแทนที่ของซานเชสที่อาจย้ายออกซัมเมอร์นี้ โชเซ่ มูรินโญ่ได้ออกมาเผยกับสื่อว่าถ้าดาบิด เดเกอาจำจะต้องย้ายออกจากทีมเพื่อไปทัพราชันชุดขาวจริงๆ มูลค่าของนักเตะรายนี้จะสูงถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หลังจากมีรายงานเพิ่มเติมว่าเรอัลมาดริดยังไม่คิดที่จะล้มเลิกแผนนี้ เป๊ป กวาดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดโปรเจกต์ยักษ์หวังคว้าโทนี่ โครสกองกลางของเรอัลมาดริดมาอยู่ด้วยในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้สื่ออังกฤษเผยว่าไมเคิล คีนไม่ต้องการย้ายกลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะยูไนเต็ดเพิ่งคว้าตัววิกเตอร์ ลินเดลอฟเข้ามา รวมถึงในทีมยังมีนักเตะอย่างบายี่และฟิลโจนพร้อมยังไม่ได้ปล่อยคริส มอลลิงไปไหนด้วย อันเดรีย เบลอตติกำลังเนื้อหอมได้ที่เลยทีเดียวหลังจากการตกเป็นข่าวว่าเขานั้นคือหนึ่งในเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมทั้งยังมีทีมอย่างเชลซีที่เริ่มหันมาให้ความสนใจอีกด้วยเช่นกัน สื่อดังสเปนได้ออกมาเปิดเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดต้องการที่จะออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่โดนสำนักอัยการสเปนยื่นฟ้องจากกรณีเลี่ยงภาษีกว่า 14.7 ล้านยูโร ซึ่งมีการรายงานเพิ่มเติมว่าเมเจอร์ลีกอาจจะเป็นสถานีต่อไปของเจ้าตัว ปีศาจแดงดำเอซีมิลานคงหวังที่จะได้จีอันลุยจิอยู่กับทีมยาวๆ แต่ CEO ทีมได้ออกมาเปิดเผยว่าเขานั้นจะไม่ต่อสัญญากับทีมออกไปอีก หลังจากที่ไม่สามารถตกลงกับไรโอล่าได้สำเร็จ จึงเป็นโอกาสของเรอัลมาดริดเลยก็ว่าได้ ฝากกดไลค์กดติดตามอุนโนสุเกะชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการเพจ R9 United อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดต้องเพจนี้เท่านั้น